สวัสดีครับ สวัสดียามเที่ยงนะครับ เที่ยงแล้วได้อะไรทานกันครับทุกคน เอา บรรยากาศสีเขียว ต้นไม้สีเขียวมาฝากกันครับ นี่เป็นต้นกระถินนะครับ กระถินริมรั้ว เป็นรั้วฝั่งนู้นนะแต่เป็นป่านะ เขาเป็นป่าก็อยู่เขตเราเราก็เก็บได้อยู่นะ นี่ เนี่ยครับกระถินริมรั้วนู่นก็เป็นไฟถนนโซล่าเซลล์นะครับ ติดไว้เห็นไหม กลางวันเขาก็ชาร์จชาร์จ อ่าชาร์จแบตเตอรี่นะครับ กลางคืนเขาก็จะติดเองอัตโนมัติเลยนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรเลยนะครับ แนะนำเนาะอยากให้คนไทยใช้สินค้าโซล่าเซลล์กัน มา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  เดี๋ยวต้องตั้ง ตั้งกล้องไว้ก่อนนะ เดี๋ยวก็เก็บกระถินตรงนี้หน่อยหนึ่งนะ สักครู่นะครับ